ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการบรรพชา อุปสมบท พระภิกษุและสามเณรหมู่ภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา โดยการนำของ พระอาจารย์สมุประสิทธิ์วิชโยเลขานุการ เจ้าหน้าอำเภอขามสแกแสง ได้นำพระภิกษุและสามเณร มารับบิณฑบาตโปรดศรัทธาญาติโยมชาววัดหนองหัวฟาน ซึ่งก็มีญาติโยมได้มาร่วมทำบุญตักบาตร สามเณรหลายรูป ก็ ปีนี้ก็คงจะร่วมหกสิบรูปนะครับ หกสิบรูป ครับครับ อ่า ปีนี้ก็มีพระ อุปสมบท เฉลิมพระเกียรติด้วยหลายรูปด้วยกัน อาโยมไปข้างหน้าเลยจ้าโยมไปข้างหน้าเลยจ้าข้างหน้าเริ่มเต็มแล้วจ้าโยมพอทายก อ่า ปีนี้มีมีศีลจารณีกี่กี่กี่คนกี่ท่านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าศีลจารณีหก แม่ชีแม่ชีน้อย อ่าใช่ใช่เลย โชคดี สาธุจ้าจ้าจ้า อาจำได้ไหมจำได้ไหมในไหนเนี่ย <laughs> ไม่จ้าไม่ยอมไม่ปากเนี่ยอันบิณฑบาตสำรวม พระอาจารย์บอกว่าต้องสำรวม <laughs> อ่าอ่าอ่าสาธุ จ้า
เก้าสามหกค่ะ แล้วลองโทรเข้าดูค่ะลองกดเข้าดูนะคะ
เดี๋ยวปรุงรอก่อนจ้าจ้า อ่า
ว่าโยมถวาย ถวาย
สามเณรเอครับโอ้โห สามเณรเอ <laughs> เนี่ยหัวหน้าประธานสามเณรนั่นเนี่ยสามเณรเอเนี่ยประธานสามเณร รูปแรกชื่ออะไรขึ้นเมื่อกี้จำชื่อได้แล้วลืมอีกแก สำเนียงอีคิว สำเนียงใช่ไหมครับ <laughs> ครับเออ พี่นา พี่นาบวชเนนเด้อ ครับ <laughs> ที่ได้มีหมู ปีนี้จองตัวไปละ ปีนี้บวชไม่ทันปีหน้าบวช
ปีหน้ามาหนองหัวฟานบ้างนะ
ได้เลยได้เลยยินดีต้อนรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแนนมาต่อหนองหัวฟาน
ได้เลยได้เลยยินดีต้อนรับ
ให้หนองหัวฟานเลี้ยง
ได้เลยได้เลย